ลองมาโดดร่มนะ
เออกูละเสีย
ไปอ่ะไปคนน้ำเหรอ
เฮ้ย คนเดียวอ่ะ
มันลง
เฮ้ยมันเอาเพื่อนมันดันเพื่อน
ไม่แล้วใครเป็นคนเดียวอ่ะ
เอา
เปียกเปียกเปียกเซตอะไรอ่ะ
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
694ตัว694
ตีไปดิ
มาดันกลับแล้วมันดันกลับแล้ว
คุมเลย
บ้านแล้วบนหลังคาตัวหนึ่งนะ
บุกมาบุกมาหมด
มันเฮ้ยพี่โดนมา
ฮะพี่ไหนอ่ะ
หน้าตู้หน้าตู้
ไปช่วยดิช่วยดิช่วยดิ
ลองดีมากแจ๋วอยู่
ถึงเลยพี่ระวัง
ดิจิตอล
หนึ่ง
ดิจิตอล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 
รอรวมเยี่ยมเยี่ยม
ที่ไปที่สามที่ที่23วางว่า
แตงหนึ่งแตงหนึ่ง
ตีเพื่อนหน่อยตีเพื่อนหน่อย
รับตีรับตี แตงหนึ่งแตงหนึ่งแตงหนึ่งผมได้ แม็กหมดแม็กหมดขอเก็บแม็กก่อน
เจ็บ
อ่ะเจ็บแล้วสวย ข้างในตัวนึงลูฟี่
เฮ้ยผมตายผมตายเก็บให้หน่อยผมตาย ผมยิงตายหนึ่งแล้ว
มันได้หนึ่งวิ
ตาย
ไม่มันนี่
ยิงตายหนึ่งพี่ ผมได้สองนะผมยิงตายหนึ่งด้วย
เฮ้ยมันตกมามันโดดตกมามันออกอีกมันออกอีกตู้
Audio Jungle. Audio Jungle.
15,000
ออกแล้วออกแล้วอาร์ตออกแล้ว
ใช่เหรอมันเอาปะเอาต่อปะ
ตาย
ลงละ
ได้ได้
มันรออยู่มันให้สายฟ้ามันโดน
มาเล่นเลยเพราะพวกเขาก็ไหวแล้วปั๊บ
เราเล่นกันแค่นี้เหรอ
ใช่
เดี๋ยวบอกมัน
พี่เขามา
20ตัวละ
ไก่อะพี่
ใช่
ว่าตัวแมวมัน
ตัว
มันไม่เท่นะ
กูอะไรไว้เนี่ย
ไอตัวแมวแบบนั้นมัน
Got me blinded by the what ifs, times I did miss. Broke the silence, perfect timing. Sun is shining, Sunday morning, a house on the lake.
Far from LA, I'm not the type to obey.
มันจะอมไม้เพื่ออะไรวะไอ้การไม่บอกเวลา
Yeah, let's get lost in my ways. Ooh, take me
มันตัด แล้ว
where your monsters hide. They don't dance, they don't dance. Down, you got me so high.
แต่น้อยพี่ก็ไม่ต้องเข้าตัวนะ
ใครก็ได้ขอคนเดียวเอามาละแต่แสบเลยน้องเฮียแสบโป๊ะ
ไม่รู้ถ้าเป็นกูนะถ้ากูยัง
อย่างน้อย
เลขอะไรน้อง
แต่ตัวมันพิ้วด้วย
เลขอะไรฮะอาร์ตรับพี่
เดี๋ยวพี่มีเงินพี่ค่อยไปเปลี่ยนก็ได้พี่เตย
Safe to see you.
ตีมาหน่อยตีมาหน่อย
มีโอกาสอะไรที่แบบคุยกับแอด
23แถว4 23แถว4
23แถว4 28เอ็ดเหรอ
ครับ
มายัง
หรือมึงไม่ชอบจริงก็ค่อยรอ
อาร์ตเอาแสนมาป่ะ
มาพี่
เอามานะ
พี่เอาแสนขึ้นเลยเหรอ
เอ้ยเฮียไม่ยิงกูสัส
แต่ถ้าเป็นตัวแบบพี่บุ๊กอะ1,400
เอ้ยเดี๋ยวนะ
โอ้ยเหี้ยผมแตกแม่งไอ้เหี้ยแม็กหมด
ผมต้องลงคลิปอ่ะเนี่ย
พี่งั้นพี่ก็เอาแม่งเลย
ไอเจ
พันสี่
มึงยิงมันไม่ตายเหรอ
เว้ย
ตาย
สวยพี่บุ๊กพี่บุ๊กอย่าห่วงเก็บของ
ไอเนี่ยตัวสั่งทำ V10 ชื่อ
โอ้ย
เออนี่มันหนึ่ง
เอาเรื่อง
ตาย
แสนแตก
ตาย
เก็บเก็บเก็บสวย
เฮ้ย
พี่บุ๊ก
ไฮไลท์เลยไฮไลท์เลยช็อตเนี้ย
พี่บุ๊กหลังพี่บุ๊กหลัง
มีตรงนี้มันจะลงพี่บุ๊กมันจะลง20,000พี่บุ๊กในบ้านมันลงแล้ว
ข้างบนนี้เรายิงข้างบนน่ะ
จะสับยิงหลังมึงอะไอตัวผีอะมีตัวหลังอีกตัวนึง
รออยู่รออยู่
มันแตกอะพี่มันแตกอะพี่อันนี้มันถอยไปดิ
มันก็แสนตัวนั้นนะ
มาดิป่าดิพี่ป่าดิ
แตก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 คุณอยู่ไหนวะคุณอยู่ไหนวะไม่ได้เฮียอะไรเลย
ไอ้ชิ้นนี้ได้ซองไอ้สัส
อาร์ต
ไม่ได้อะไรเลย
ดูดิครับ
มามา
หน้าสะบัดไปแน่ Weekends and weekdays we'd spend our own way. We were careless, we were fearless, we were reckless, time was precious. We love to waste time, whiskey and wine, drinking all night, asleep by your side. Finally alive, we would just drive, never arrive. Our journey was life, staying out late, testing
หน้าสะบัดไปเด้
running away. We live for today, young and so bold, never get old. Screw what we're told, we can't be controlled.
Too late now, I remember.